ช่างไม้ต้องมีครับ ผ่าไม้แผ่นเองง่ายๆ ที่ไหนก็ได้ครับ แปลงไม้ท่อนให้เป็นไม้แผ่นด้วยคุณเองนะครับ ด้วยเครื่องผ่าไม้แนวนอนนะครับ เลื่อยลูกโซ่แบบพกพาครับ พกพาง่าย ติดตั้งไว ใช้งานได้กับเลื่อยโซ่ยนต์ทั่วไปนะครับ เหมาะสำหรับช่างไม้ เจ้าของสวนหรือสายแคมป์ที่อยาก DIY ไม้เองนะครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ ปรับความหนาได้ตั้งแต่ครึ่งนิ้วไปจนถึง 12 นิ้วครับ ตัดซีดาร์ วอลนัท โอ๊กได้หมดเลยนะครับ มีของพร้อมส่ง ประกันโดยซัพพลายเออร์ครับท่านครับ เปลี่ยนต้นไม้เป็นแผ่นไม้คุณภาพด้วยมือคุณเองครับ พบกับเครื่องผ่าไม้แนวนอน เลื่อยลูกโซ่แบบพกพา เครื่องมือคู่ใจของช่างไม้ชาวสวน แล้วก็สายแคมปิ้งที่รักงาน DIY ครับ รองรับใบเลื่อยตั้งแต่ 14 ไปจนถึง 24 นิ้วครับท่านครับ ปรับระดับความหนาความบางของแผ่นไม้ได้ดั่งใจนะครับ ตั้งแต่ครึ่งนิ้วไปจนถึง 12 นิ้วครับ โครงสร้างแข็งแรงทำจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง แล้วก็เหล็กชุบสังกะสีนะฮะ น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายง่าย ใช้งานสะดวกครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในป่ากลางสวนหรือในโรงงานครับ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะแถบเลื่อยนะครับ ใช้ประแจตัวเดียวก็พร้อมลุยทันทีเลยครับ แปลงท่อนไม้ดิบๆ ให้เป็นแผ่นไม้สวยๆ ได้ในพริบตาครับ เหมาะสุดๆ สำหรับไม้ซีดาร์ ไม้วอลนัท แล้วก็ไม้โอ๊กนะครับ ใช้งานร่วมกับเครื่องยนต์เลื่อยยนต์ทั่วไปนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมให้คุณสร้างสรรค์เฟอร์นิเจอร์ หรือโครงการไม้ต่างๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว